สวัสดีค่ะพี่น้องมาพอกันอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องวันนี้เอาความน่ารักของลูกๆมาฝาก ชมความน่ารักของลูกๆ ก็คือ คนรักสัตว์นะพี่น้องอืมเอาใจคนรักสัตว์เนาะพี่น้องเนาะอ่าผู้ใดที่แบบฮักสัตว์ฮักหมาฮักหยังเนาะพี่น้องเนาะเนี่ยมันคือความสุขนะคะ ทุกคน อืมมันเป็นความสุข ใครที่รักน้องหมาน้องแมว รักสัตว์เลี้ยงนี่นอนเด้อเขาที่นอนนะน้องมีตังนั่นคนสุดๆของพี่ลูกตาลอยู่บ่อีกอันหนึงอยู่ถึงบ่ทันได้เอาลงมาอ่าก็กันนอนแล้วสองพี่น้องอืมอ่าความสุขเล็กๆน้อยๆความสุขเล็กๆน้อยๆของคนรักสัตว์นะพี่น้องอืมอืมเอาใจคนรักสัตว์ รักน้องหมา รักน้องแมว อืมคนที่ฮักหมาฮักแมวคือกันแหละพี่น้องจังสิเข้าใจฮักหมาฮักสัตว์เลี้ยงฮักอิหยังจังซี้เออผู้ใดที่เพิ่นแบบว่าบ่ฮักสัตว์เพิ่นก็สิว่าไร้สาระอืมเพิ่นก็สิบอกว่า อืมไร้สาระเออทำนองนั้นพี่น้องอืมขึ้นอยู่กับความสุขของแต่ละคนมันก็บ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะความสุขของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันค่ะอ่าอันนี้ก็ความสุขของข่อยก็ได้อยู่กับน้องหมาน้องแมว บางคนก็ว่าข่อย อืมบางคนก็ว่า เอาเอาหมามาหากินเพิ่นว่า <laughs> โอ้ยเนาะอืมหยุดเอาหมามาหากินได้แล้วเพิ่นว่าโอ้ยมันก็เป็นชีวิตประจำวันอยู่แล้ว <coughs> โอ้ยขอโทษขออภัยพี่น้องจ้าอืมมันก็เป็นชีวิตประจำวันอยู่แล้วพี่น้องอืมอยู่กับน้องหมาน้องแมน้องหมาอืมอยู่กับน้องมีตังอยู่กับพี่ลูกตาลมันเป็นชีวิตประจำวัน ถึงบ่ได้ถ่ายคลิปก็ก็เล่นอยู่กับอันลูกๆอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้องเออมันเป็นชีวิตประจำวันนะคะ มันบ่แม่นว่าเอาน้องหมามาหากินเดะ <laughs> ก็ถ่ายคลิปให้ชมความน่ารักของคนที่ อันที่ถ่ายคลิปนี่บ่แม่นหยังเดะให้ชมความน่ารักของคนที่รักสัตว์อืมผู้ใดรักสัตว์รักน้องหมาคือกันจั่งซี้นะเออ ความน่ารัก เออ เอ็นดู น่ารักน่าเอ็นดูจั่งซี้แหมอืมผู้คิดบ่ดีก็คิดบ่ดีบ่ดีก็หาว่าเราเอาอั่นหาว่าเราเอาอั่นหมามาหากิน อืมคิดได้เนาะ <laughs> เออว่าน่ะว่าน่ะนอนอ่า น่าจะไปดิ พี่ลูกตาลก็หดตูดหมดอยู่นี่พี่ เดี๋ยวสิเอาอันเบาะลงมาให้เพิ่นอยู่ดอกอืม เดี๋ยวจะเอาเบาะลงมา เดี๋ยวสิเอาเบาะลงมา ให้ผู้ละอัน อืม แม่ก็นั่งทำคลิปลงคลิปไป ลูกๆก็นอนค่ะเออ ลูกๆก็นอนแม่ก็ทำคลิป ลงคลิปอ่าเก่ากันอยู่นี่แล้วพี่น้อง ความน่ารักของเขา สองพี่น้องอ่า ความน่ารักของเด็กๆมาให้ชมค่ะวันนี้อาคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณขอบคุณทุกการรับชมนะคะ อ่าคลิปนี้ก็ชมความน่ารักของเด็กๆค่ะพี่ลูกตาลนี่น้องมีตังนะพี่ลูกตาลพี่ลูกตาลกับน้องมีตัง คลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ค่ะพี่น้องขอบคุณขอบคุณทุกการรับชมพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย